อันนี้คือก่อนปลูก อันนี้คือหลังปลูก พอดีแล้วก็ส่องกระจกหรือว่าวิ่งเวลาออกกำลังกายอะไรที่โดยเฉพาะเหงื่อออกเยอะๆครับก็จะเห็นว่ามันบางอย่างชัดเจนเนี่ยครับผม ครับก็เลยเป็นที่กังวลแล้วก็เริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง อันนี้ประมาณ 7 เดือนครึ่งนะครับผมแรกๆเราก็เอ๊ะจริงหรือเปล่าอย่างตามที่หมอหมิงบอก แต่พอแบบเริ่มมา step 1 step 2ก็ทุกอย่างเป็นไปตามที่หมอหมิงบอกก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็ทำอย่างมั่นใจครับ ด้วยความที่พอเข้ามาปุ๊บ แล้วหมอหมิงก็ให้คำแนะนำโดยที่ไม่ได้แบบ ดูในเชิง commercial นี่ครับอย่างที่ผมเคยไปมาเนี่ยก็เชื้อเชิญให้แบบปลูกอย่างงู้นปลูกอย่างนี้ก็เหมือนกับเอ๊ะเหมือนกับแล้วทำไมถึงต้องปลูกอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้อธิบายที่มาที่ไปครับแต่เหมือนกับหมอหมิงก็ให้ข้อมูลที่แบบค่อนข้างชัดเจนและเป็นข้อเท็จจริงที่เราก็ศึกษามาในอินเทอร์เน็ตมาระดับหนึ่งครับแล้วก็ ก็ใช่เป็นแบบตามที่หมอพูดจริงๆครับแล้วก็แบบเราก็รู้สึกว่าโอเคหมอไม่ได้แบบในเชิงที่ commercial ที่เอาเงินจากเราจริงๆนะครับอยากจะช่วยเราจริงๆเนี่ยครับก็เลยตัดสินใจปลูกกับหมอหมิงเนี่ยครับผม ก็จริงๆก็ถ้าไม่สบายใจหรือความกังวลใจยังไงก็ มาปลูกทีเดียวครับทีเดียวจบครับแล้วก็ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับแล้วก็ทำทีเดียวก็คุ้มเลยแล้วก็เราจะได้เอาเวลาทุ่มเทไปกับการทำ activity ออกกำลังกายได้เต็มที่โดยไม่ต้องมากังวลว่าเอ๊ะต้องมาจับทรงผมตลอดเวลาหรือว่าเราจะต้องใส่หมวกหรือเปล่านะอะไรพวกนี้ครับก็เต็มที่กับกีฬาที่เราชอบดีกว่าครับ